สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่าน คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวของพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวงในรัชกาลที่ห้าพระองค์ที่สาม โดยมีพระนามว่า พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาฏ ปิยมหาราชปดิวรัดา ทรงมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าสายลัดดาวัลย์ เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัดดาวัลย์ กรมหมื่นภูมินทร์ภักดี และเจ้าจอมมารดาจีน พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ ทรงมีพระเชษฐภคินีร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันสองพระองค์ คือพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาค และพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ เมื่อทรงพระเยาว์ พระองค์และพระเชษฐภคินี ทรงอยู่ในความดูแลของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ ทรงรับราชการฝ่ายใน เป็นพระภรรยาเจ้า ทรงอิสริยยศเป็นพระมเหสี ตำแหน่งพระอัครชายาเธอ มีหน้าที่ควบคุมดูแลห้องพระเครื่องต้นของเสวยคาวหวาน อีกทั้งทรงเป็นผู้ก่อตั้งโรงเลี้ยงเด็กแห่งแรกในประเทศไทย บริเวณตำบลสวนมะลิ ถนนบำรุงเมือง เพื่ออุทิศพระกุศลประทานพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ที่สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ โดยทรงรับเด็กกำพร้า และเด็กยากจนมาเลี้ยงดู สอนให้เล่าเรียนและฝึกวิชาชีพทั้งหญิงและชาย อีกทั้งยังทรงเคยดำรงตำแหน่งอุปนายิกาสภาอุณาโลมแดง หรือสภากาชาดไทยในปัจจุบัน เป็นเวลาหนึ่งสมัยอีกด้วย พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ ทรงมีพระประสูติการพระราชบุตรในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งหมดสี่พระองค์ เป็นพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ และพระราชธิดาสามพระองค์ โดยทั้งหมดเดิมมีพระอิสริยยศเป็นเพียงพระองค์เจ้า แต่ภายหลังได้รับพระราชทานพระอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าฟ้า โดยมีพระนามดังนี้ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ ต้นราชสกุลยุคล สอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านภาจรจำรัสศรี ภัทรวดีราชธิดา สาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามารินีนพดารา สิรินิภาพันนวดี กรมขุนศรีสัชนาลัยสุรกัญญา สี่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้านิภานพดล วิมลประภาวดี กรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารี พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ ทรงประชวรด้วยพระโรคเนื้อร้ายในช่องพระโอษฐ์ สิ้นพระชนม์ ณ ตำหนักในสวนสุนันทา พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สิริพระชันษา หกสิบห้า ปี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงพระราชทานพระโกศทองน้อย ทรงพระศพ และได้รับพระราชทานพระโกศทองใหญ่ในวันออกพระเมรุ พระราชทานเพลิงพระศพ และพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ณ พระเมรุท้องสนามหลวง เกร็ดเสริมจากเรื่องเล่า เกร็ดที่หนึ่ง พระมารดาของพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ เดิมมีฐานะเป็นหม่อมห้ามเท่านั้น เนื่องจากทรงเป็นขัวยายของเจ้าฟ้าพระราชโอรสธิดาในรัชกาลที่ห้าถึงหกพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาสถาปนาหม่อมจีน ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูมินทร์ภักดี เป็นเจ้าจอมมารดาจีน เกร็ดที่สอง พระโกศทองใหญ่ เป็นพระโกศชั้นสูงสุด สำหรับทรงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระอัครมเหสี การที่พระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ ได้รับพระราชทานพระโกศทองใหญ่ ถือเป็นการได้รับพระเกียรติยศสูงสุด เนื่องจากทรงมีตำแหน่งเป็นเพียงพระมเหสีในรัชกาลที่ห้าเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ